มีรายงานข่าวจากบริษัทปตท.จำกัดมหาชนเปิดเผยว่านายทศพร ศิริสัมพันธ์ประธานคณะกรรมการอิสระและประธานกรรมการบริษัทปตท.จำกัดมหาชนได้ยื่นหนังสือถึงคณะกรรมการบอร์ดปตท.เพื่อขอลาออกจากตำแหน่งในบอร์ดปตท.ทั้งหมดโดยให้มีผลตั้งแต่วันที่ 15 ตุลาคมที่ผ่านมา โดยนายทศพรได้ดำรงตำแหน่งบอร์ดปตท.ตั้งแต่วันที่ 8 เมษายน 2565 ที่ผ่านมานอกจากนี้มีรายงานเพิ่มเติมว่านายทศพรมีความขัดแย้งอย่างรุนแรงกับคณะทำงานของรัฐบาลและถูกบีบให้ลาออกจากตำแหน่งต่างๆโดยนอกจากยื่นลาออกจากการเป็นประธานบอร์ดปตท.แล้วยังอยู่ระหว่างการยื่นหนังสือลาออกจากทุกตำแหน่งในรัฐบาลโดยนายทศพรขณะนี้ดำรงตำแหน่งประธานที่ปรึกษาของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีที่ได้มีการแต่งตั้งตั้งแต่วันที่ 9 ตุลาคม 2563 ที่ผ่านมา นายทศพรถือเป็นที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีที่พลเอกประยุทธ์ให้ความไว้วางใจและได้เคยแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเลขาธิการสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติแทนนายประเมธีวิมลสิริที่ถูกโยกย้ายไปเป็นปลัดกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เมื่อนายทศพรเกษียณอายุแล้วพลเอกประยุทธ์ได้แต่งตั้งให้เป็นประธานที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรี สำหรับประวัติของนายทศพรจบการศึกษาปริญญาตรีรัฐศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมสาขารัฐประศาสนศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ปริญญาโทที่ Northern Illinois University ประเทศสหรัฐอเมริกา ปริญญาเอกสาขาการวิเคราะห์นโยบายการบริหารรัฐกิจและการเมืองเปรียบเทียบ Northern Illinois ประเทศสหรัฐอเมริกา มีประวัติการทำงานที่สำคัญได้แก่กรรมการและประธานกรรมการบริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชนกรรมการและประธานกรรมการคณะกรรมการธรรมาภิบาลธนาคารแห่งประเทศไทยเลขาธิการสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติหรือสสช.เลขาธิการคณะกรรมการพัฒนาระบบราชการหรือกพร.ที่ปรึกษาประจำสำนักนายกรัฐมนตรีการดำรงตำแหน่งกรรมการในบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยกรรมการอิสระและประธานกรรมการบริษัทปตท.จำกัดมหาชนส่วนการดำรงตำแหน่งกรรมการในบริษัทจำกัดองค์กรอื่นๆประธานกรรมการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยกรรมการและประธานกรรมการบริษัทอรุณพลัสจำกัด